ไปไหนวันนี้ไปไหน
วันนี้เราไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันค่ะทุกคน เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ Let's go! สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Kru Kanokwan ก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ แล้วก็สั่งไปแล้วด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังรอก๋วยเตี๋ยวมานะคะสำหรับวันนี้ค่ะคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดนะคะ ทุกคนจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับ Kru Kanokwan ค่ะ ว่าในชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้าง จะสั่งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่แบบนี้เรียกว่าอะไรนะคะ แล้วพบกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนและก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไปนะคะ วันนี้เป็นเย็นตาโฟเส้นเล็กค่ะก๋วยเตี๋ยวหมู นี่ค่ะ ทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของก๋วยเตี๋ยวกันจากชามก๋วยเตี๋ยวนี้กันเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะทุกคนคำว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถใช้คำว่า noodles ได้เลยนะคะ noodles ซึ่งจะต้องลงท้ายด้วย s เสมอนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นคำที่แบบเกี่ยวข้องกับร้านที่มันเกี่ยวข้องกับก๋วยเตี๋ยว เช่น ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแบบนี้คำว่า noodles ไม่ต้องเติม s นะคะ ก็จะเป็น noodle shop หรือ noodle soup ได้เลยค่ะ ในส่วนของเส้นค่ะ กลับมาที่เส้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวขาวแบบนี้เราเรียก rice noodles นะคะ rice noodles ถ้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเราก็ใช้เป็น small rice noodle small rice noodles แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เราจะใช้เป็น big noodles หรือ big flat noodles ค่ะ เส้นวุ้นเส้นค่ะทุกคน เนื่องจากมันมีความใสๆ มันเป็นใสแบบแก้วนะคะ ก็เลยจะใช้คำศัพท์คำว่า glass noodles นะคะ glass noodles ในส่วนของเส้นหมี่ค่ะคือ vermicelli vermicelli และสุดท้ายบะหมี่ไข่ค่ะทุกคนบะหมี่ไข่แบบนี้ค่ะ เราจะใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า egg noodles ค่ะ และนี่ทั้งหมดคือเส้นนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งค่ะ rice noodles เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบขาว ถ้าเกิดเป็น small rice noodle ก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ big flat rice noodle ก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ เส้นหมี่ใช้ vermicelli วุ้นเส้น glass noodles และสุดท้ายบะหมี่ไข่ก็คือ egg noodles ค่ะอ่าขาดอีกหนึ่งอย่างอ่ะทุกคนก็คือเป็นบะหมี่แบบบะหมี่ไข่นี่แหละค่ะ แต่เราเรียกเป็นบะหมี่หยกอะค่ะ สีมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ เราจะใช้คำศัพท์คำว่า green um, noodles ค่ะ green egg noodles ก็คือเป็นบะหมี่หยกนั่นเองค่ะ ในส่วนของเส้นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะทุกคนมาถึงตรงนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ อันนี้เป็นหมูตุ๋นค่ะ เราใช้คำว่า stew pork stew pork noodles ค่ะอ่าแบบนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องของน้ำซุปค่ะทุกคน เวลาที่เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันก็จะมีแบบก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งใช่ไหมคะกับก๋วยเตี๋ยวแบบแบบมีน้ำซุป สำหรับก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งอะค่ะเราสามารถใช้คำว่า without soup without soup เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำแบบนี้ค่ะก็คือ noodles with soup ก็คือมีน้ำซุปด้วยค่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องของน้ำซุปค่ะทุกคน ในส่วนของน้ำซุปเนี่ยถ้าเกิดเป็นน้ำซุปแบบน้ำซุปใส เราจะใช้คำว่า plain soup plain soup ในส่วนของเย็นตาโฟแบบนี้ค่ะ เราดูตามสีได้เลยค่ะ แล้วก็อธิบายง่ายๆ โดยใช้คำว่า pink noodle soup pink noodle soup ในส่วนของต้มยำค่ะทุกคน ต้มยำนะคะ เนื่องจากคำศัพท์คำว่าต้มยำเนี่ยเชื่อเชื่อว่าถ้าเกิดแบบว่าชาวต่างชาตินะคะ ได้ยินคำว่าต้มยำเนี่ยก็จะนึกออกเลยว่ามันจะมีรสแบบ spicy and sour spicy and sour ก็คือทั้งรสเปรี้ยวและรสเผ็ดนะคะ ซึ่งมันจะมีรสเปรี้ยวจาก lime L I M E ตัวนี้แหละค่ะ ซึ่งแปลว่าน้ำมะนาวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถพูดว่าเป็น pink noodle soup plain noodle soup และ spicy and sour noodle soup หรือต้มยำซุปนั่นเองค่ะ จะมีอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคนก็คือที่ใส่เลือดลงไปด้วยค่ะ เราเรียกเป็นน้ำตก น้ำตกเนี่ยซุปมันจะข้นก็เลยจะใช้เป็น thicken soup thicken soup with blood ค่ะ ซึ่ง blood ตัวนี้ก็คือเป็น pig's blood เลือดหมูนั่นเองค่ะ มากันที่ตรงนี้ทุกคนก็เป็นแบบ ขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าแบบว่าคู่กับก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ ก็คือ meatball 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 คือลูกชิ้นเนื้อค่ะ ซึ่งแบบว่าก็เป็นลูกชิ้นแบบรวมๆเลยนะคะ ไม่ได้ระบุว่าเป็นลูกชิ้นเนื้อประเภทไหน ถ้าจะเขียนคำว่า meatball ที่แปลว่าลูกชิ้นนี่แหละค่ะ ก็จะใช้คำว่า meat กับคำว่า ball แบบเขียนติดกันนะคะ แต่ถ้าอยากจะระบุไปเลยว่า นี่คือลูกชิ้นหมูนะ เราจะใช้คำว่า pork ball pork ball ถ้าลูกชิ้นปลาค่ะ ลองดูค่ะทุกคนก็เป็น fish ball และลูกชิ้นไก่ก็เป็น chicken ball นั่นเองค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ ในชามก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ย เราก็เรียนรู้คำศัพท์ไปได้เยอะเลย มาถึงส่วนนี้ค่ะ โอ้ เครื่องเคียงสำคัญนี่แบบว่า โอ้โหกรอบนะตอนนี้อ่าอีกฝั่งนึงกรอบนะอีกฝั่งนึงตอนนี้นะก็แบบโดนน้ำไป ก็เริ่มที่จะ อืม เปลี่ยนรูปแล้วนะคะ แต่ว่าอร่อยมากนะคะ อันนี้ Kru Kanokwan ชอบมาก เราเรียกว่า wonton wonton ก็คือเกี๊ยวนั่นเองค่ะ แต่เกี๊ยวตัวนี้เป็นแบบทอดก็เลยใช้คำว่า fry มาขยายไว้ใส่ไว้ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น fried wonton fried wonton ขาดไม่ได้อีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะทุกคนคำศัพท์เกี่ยวกับผักนี่แหละค่ะ ตัวแรกอันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสักครู่นะคะอึ๊บตัวนี้เลยค่ะทุกคน bean sprouts bean sprouts ถั่วงอกค่ะ ในตรงนี้ค่ะทุกคนที่ร้านนี้นะคะเขาก็ เอ่อใช้เป็นผักกวางตุ้งค่ะทุกคนผักกวางตุ้งก็คือ Chinese cabbage Chinese cabbage ค่ะ มีผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็เอ๊ะมีอะไรอีกนะ หัวหอมค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ค่ะ หัวหอมแบบนี้นะคะอ่าเราจะใช้ต้นหอมค่ะ ไม่ใช่หัวหอมค่ะทุกคนขอโทษทีค่ะ ต้นหอมตัวนี้เราใช้คำว่า spring onion spring onion ค่ะ และโอ้โหผักชีค่ะ มีต้นหอมก็ต้องมีผักชีค่ะ และผักชีคือ coriander coriander ค่ะ และนี่ทั้งหมดคือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทุกคน อ้าวขาดไปอย่างนึงค่ะ วันนี้เขาแถมมาให้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องในค่ะ แล้วก็เป็นไส้หมูตรงนี้นะคะ ก็ไส้หมูภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า pork intestine pork intestine ค่ะ และนี่ทั้งหมดก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับชามก๋วยเตี๋ยวชามนี้ค่ะ คราวนี้ค่ะเวลาที่เราทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทุกคนเราก็ต้องทานด้วยแบบใช้อุปกรณ์ในการช่วยทานนะคะอันนี้ค่ะ spoon spoon และตะเกียบคือ chopsticks chopsticks อย่าลืมเติม s นะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงค่ะทุกคนส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ตัวแรกเลยนี่ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ นี่เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้เห็นไหมคะ น้ำตาลค่ะ sugar sugar น้ำตาล ตัวที่สองนะคะ อันนี้โอ้เป็นพริกน้ำส้มนะคะ พริกน้ำส้มภาษาอังกฤษใช้คำศัพท์คำว่า vinegar vinegar นี่ค่ะ พริกน้ำส้มค่ะ ต่อด้วย อันนี้ค่ะ เป็นพริกป่นนะคะ ซึ่งคำว่าพริกที่มันเป็นพริกแห้งแล้วเราเอามาป่นเนี่ยค่ะ เราจะใช้คำว่า dried chili flakes dried chili flakes ของโปรด Kru Kanokwan เลยค่ะ So it makes your food spicy ทำให้อาหารของเรามีรสเผ็ดค่ะ และนี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะทุกคน และนี่ ที่ทำให้อาหารของเรามีรสเค็มค่ะ ก็คือ น้ำปลานั่นเองค่ะ fish sauce fish sauce และนี่คือคำศัพท์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน คราวนี้ยังขาดอยู่อีกสองคำค่ะทุกคน เวลาที่เรามาร้านก๋วยเตี๋ยว บางทีอะค่ะ เราอาจจะแบบว่ามีเวลาไม่พอที่จะนั่งทานที่ร้านใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะใช้คำศัพท์คำนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราทานที่ร้านเราจะใช้คำว่า for here for here ก็คือทานที่ร้านนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะเอาไปกลับกลับไปทานที่บ้านนะคะ เราจะใช้คำว่า to go To go ก็คือไปทานที่บ้าน นอกจากคำว่า to go แล้วก็ยังมีคำว่า take away take away และคำว่า take out ค่ะ take away take out เอาไปทานที่บ้านค่ะ ส่วน for here เอามาทานที่ทานที่ร้านนั่นเองค่ะ for here ทานที่ร้าน to go take away take out เอาไปทานที่บ้านค่ะ และวันนี้ค่ะทุกคนเราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับร้านก๋วยเตี๋ยวไปด้วยกันค่ะ หวังว่า อี พี นี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเรานะคะ เวลาที่เรามาทานก๋วยเตี๋ยวเราก็จะได้นึกถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เวลาที่เรามีโอกาสจะได้แบบว่าพาเพื่อนชาวต่างชาติมาลิ้มรสอาหารที่มันอร่อยมากๆของประเทศเรานี่นะคะ ที่มีแบบซุปหลากหลายชนิดตรงนี้นะคะ เราจะได้มีความมั่นใจในการอธิบายให้เขารับทราบค่ะว่าเอ๊ะมีซุปอะไรบ้างลูกชิ้นอะไรก็พูดได้อย่างคล่องแคล่วกันเลยค่ะ และฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยกันกับ Kru Kanokwan English สามร้อยหกสิบห้า ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปค่ะ ไปแล้วนะคะ กินก่อนนะคะ จะเริ่มด้วยสิ่งที่ชอบมากเลยค่ะทุกคน